ใครอยากฝึกงานการค้าระหว่างไทยจีนฟังทางนี้นะคะ โครงการฝึกงานเรียนภาษา 1 เดือน เดือนแรก แล้วก็ไปฝึกงานต่อในเดือน 2 3 4 นะคะ อันนี้เนี่ยนักเรียนสามารถเลือกได้เลยว่าอยากจะอยู่ 2 เดือน 3 เดือน 4 เดือน หรือ 5 เดือนนะคะ อันนี้เนี่ยจะเป็นโครงการที่เหมาะกับนักเรียนที่จบม.ปลายแล้ว แล้วกำลังรอเปิดเทอม เหมาะกับคนที่กำลังเรียนมหาลัยอยู่ แล้วก็เหมาะกับคนที่แบบจบไปแล้วแล้วอยากจะหา upskill เพิ่มนะคะ การเรียนเนี่ยก็จะเป็นเหมือนกับว่าเรียนเดือนแรกนะคะ แล้วก็ 2 3 4 ฝึกงานค่ะ ฝึกงานที่บริษัทการค้าระหว่างประเทศจีนเลยนะคะ โครงการนี้เนี่ยพี่อี้เคยทำมาก่อนแล้วนะแล้วสมัยนั้นนะคะ นักเรียนที่ทำโครงการไปโครงการนี้กับพี่อะค่ะ ได้ตังค์กลับมาด้วยทุกคน เพราะว่าเขาอะเจอช่องทางการค้า แล้วเขาก็ทำการค้าขายระหว่างไทยจีนเลยนะคะ แล้วก็อันนี้เนี่ยฝึกเรียนที่ Huazhong University of Science and Technology นะคะ ซึ่งเป็นมหาวิทยาลัยชั้นนำของประเทศจีนอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงเรื่องคุณภาพเลยนะคะ เพราะว่าเขาแบบคุณภาพดีมากๆ เป็นมหาวิทยาลัยชั้นนำเลยอยู่ในเมืองอู่ฮั่นนะคะ เขาปิดรับสมัครนะคะ 15 มีนาคมนี้แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าใครสนใจนะคะ ก็คือสามารถแอด LINE มาทางหน้าโปรไฟล์พี่อี้ได้นะคะ หรือว่า @casc นะคะ มีตัวแอดอยู่ข้างหน้าด้วยนะ ถ้ามีคำถามอะไรนะคะ สามารถคอมเมนต์มาถามข้างล่างได้ ลืมกดไลค์ แชร์ follow แล้วเจอกันในวิดีโอหน้านะคะ บ๊ายบาย